ยอดผักหวานป่าปีนี้มาแล้วนะคะ ตอนแรกพี่นางก็รออยู่ เอ๊ะ เมื่อไหร่ผักหวานป่าจะแทงยอดสักทีนะคะ ทีนี้ดูไปดูมานะคะ พี่นางก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนาะ ว่าผักหวานป่านี้คือแทงยอดออกมาเยอะแล้วนะคะ พี่นางก็มัวแต่ดูผักดูอะไรเนาะ ก็ลืมดูผักหวานป่านะคะ นี่ พอเจอแบบนี้นะคะ โห ใจฟูเลยค่ะ ก็เลยจะถ่ายภาพนะคะ ผักหวานป่าในสวนพี่นางนะคะ มาให้ดูกันเนาะ มาให้ชมกัน พี่นางปลูกได้ประมาณ 3 ปีกว่าแล้วนะคะ ต้นก็ไม่ค่อยใหญ่ อาจจะเป็นเพราะว่าดินไม่ดี หรือไม่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่ให้เขาได้แบบ เขาเรียกพักพิงพักอาศัยเนาะ เห็นว่าผักหวานป่าน่ะ มันจะต้อง เขาเรียกว่ารากอะ มันจะต้องยึดกับต้นไม้อะไรสักต้นด้วย พี่นางก็เลยปลูกต้นน้อยหน่า แล้วก็ต้นชะอมไว้ข้างๆ นะคะ นี่ก็ได้ขนาดนี้พี่นางก็โอเคนะคะ ตอนนี้แทงยอดออกมา ซึ่งพี่นางก็รูดใบไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่แตกยอดออกมาสักที จนคิดว่าปีนี้จะได้กินไหมเนาะ <laughs> ก็ลุ้นอยู่ พอมาเห็นแบบนี้นะคะ ก็ใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะ ได้กินแกงผักหวานป่าแน่นอน พี่นางก็ปลูกผักหวานป่าไว้สวนหลังบ้านนะคะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะคะ ที่พี่นางปลูกผักปลูกข้าวโพดก็ปลูกตามแนวผักหวานป่านี่แหละค่ะ แถวผักหวานป่าอยู่ตรงกลางนะคะ พี่นางก็ปลูกผักนะคะ ปลูกข้าวโพดไว้ด้านซ้ายด้านขวาของแถวผักหวานป่านะคะ ก็จะเป็นแนวเป็นแนวเนาะ ถ้าใครได้ติดตามก็จะเห็นนะคะว่าพี่นางก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแถวไปนะคะ ก็พี่นางปลูกไว้ประมาณ 30 กว่าต้นนะคะ เหลือเก็บจริงๆ ตอนเนี้ย 15 ต้นนะคะ แต่ละต้นมันก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ นี่ต้นใหญ่สุดก็แค่ประมาณเนี้ย ก็คือท่วมหัวประมาณเมตรกว่านะคะ เมตรกว่าๆ พี่นางก็ไม่ให้สูงมากนะคะ บางต้นก็ยังเท่าเอวอยู่นะคะ ก็คือเหลือ 15 ต้นนี้ก็คือได้เก็บยอดจริงๆ เนี่ยอาจจะประมาณอย่างมากก็ 10 ต้นนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบเป็นต้นใหญ่มากนะคะ ก็ถือว่าพอได้เก็บได้แกงในบ้านนี่แหละค่ะ <laughs> คงไม่ได้ขายเพราะว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ นี่ก็คงจะเก็บไปแกงได้แล้วนะคะ นี่ก็เอาภาพบรรยากาศผักหวานป่าในสวนหลังบ้านมาให้ชมนะคะ ใครสนใจก็ลองดู พี่นางแนะนำใช้เมล็ดนะคะ อย่าใช้ต้นกล้าเนาะ เดี๋ยวพี่นางจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ